โรงเรียนที่2นะคะโรงเรียนบ้านบากันค่ะท่านผอ.พลพัฒน์ธีรกุลค่ะโรงเรียนที่3นะคะโรงเรียนบ้านไร่พัฒนาท่านผอ.นิยมรักษาแก้วค่ะ โรงเรียนถัดไปนะคะโรงเรียนบ้านถ้ำโกบค่ะท่านดร.พรสุขกลับส่งณพัทลุงค่ะ ต่อไปโรงเรียนบ้านห้วยลึกค่ะท่านผอ.สมศักดิ์ปูเงินค่ะ ต่อไปโรงเรียนอุตรกิจค่ะท่านผอ.ชุมพลอมตะวิยานนท์ค่ะ โรงเรียนบ้านบางเหียนท่านผอ.บุญยืนเปียตี้ค่ะ เชิญท่านผอ.บุญยืนค่ะ นะคะแล้วก็ถัดไปโรงเรียนบ้านทุ่งวิทยาพัฒน์ท่านผอ.ธิตาภาเหมราเรียนเชิญค่ะแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.โรงเรียนพื้นที่เกาะสองท่านนะคะโรงเรียนบ้านเกาะปอท่านผอ.บัญชาแสงชัยศรีค่ะแล้วก็ท่านผอ.โรงเรียนบ้านเกาะศรีบยาท่านผอ.พิสมัยเอ่งชวนขออนุญาตกลับเรียนเชิญท่านบนเวทีค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.ที่ยังไม่ได้ขึ้นมานะคะหรือตัวแทนที่ท่านมอบหมายขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ท่านใครเอ่ย ค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผอ.โรงเรียนบ้านบางเหียนค่ะ เชิญท่านผอ.พิสมัยค่ะโรงเรียนบ้าน เกาะศรีบยาค่ะโรงเรียน stand alone นะคะโรงเรียนในพื้นที่เกาะนะคะวันนี้ท่านจะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนให้เราได้รับทราบกันว่าการบริหารจัดการโรงเรียนพื้นที่เกาะให้มีคุณภาพ ทัดเทียมกับโรงเรียนบนพื้นที่ปกติเนี่ยท่านมีแนวทางการบริหารจัดการอย่างไรนะคะ ในขณะที่เรากำลังรอ สมาชิกนะคะท่านผอ.โรงเรียนบ้านบางเหียนแล้วก็ท่านผอ.โรงเรียนบ้านเกาะปอนะคะก็ขออนุญาตนำเรียนว่าการจัดการเรียนรู้ Active Learning นะคะปัจจัยสำคัญสำหรับการจัดการเรียนรู้ Active Learning ในสถานศึกษาเนี่ยผู้บริหารสถานศึกษานะคะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ เป็นผู้ผลักดันส่งเสริม พัฒนานะคะสนับสนุนให้กับคุณครูนะคะเพื่อนำไปสู่การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนนำไปสู่ตัวผู้เรียนนะคะ Active Learning เนี่ยเป็นการจัดการเรียนรู้เชิงธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติก็คือเด็กเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงด้วยการลงมือปฏิบัตินะคะ ทีนี้พอกลับมาเข้าห้องเรียนเนี่ยบางครั้งความเป็นธรรมชาติเนี่ยก็หายไปนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยจะต้องจัดการเรียนการสอนที่ให้อิงธรรมชาติมากที่สุดนะคะภายใต้แผนที่ครูได้วางไว้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยหรือผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยเป็นผู้ที่คอยสนับสนุนนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือต้องเป็นโค้ชนะคะเป็นโค้ชเนี่ยเป็นโค้ชให้คุณครูในทุกๆด้านนะคะตั้งแต่ในเรื่องของแผนการจัดการเรียนรู้ตั้งแต่การเยี่ยมชั้นเรียนตั้งแต่การ reflect การจัดการเรียนการสอนนะคะตลอดไปจนถึงการสนับสนุนนะคะสื่อการจัดการเรียนการสอนสื่อต่างๆที่ช่วยให้คุณครูสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็เป็นไปตามที่คุณครูวางแผนไว้นะคะลงสู่ตัวผู้เรียน ซึ่ง Active Learning เนี่ยจะพัฒนานักเรียนทั้ง 3 H นะคะ 3 H นี่มีอะไรบ้าง มี Hand นะคะก็คือความรู้นะคะมี Heart ก็คือหัวใจนะคะhand Heart แล้วก็อะไรอีก อ๋อมี Head ก่อน Head Head ความรู้นะคะ Heart หัวใจแล้วก็ Hand ก็คือพวกทักษะต่างๆนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเรายังรอ ท่านผอ.อีกท่านหนึ่งนะคะ กำลังเดินทางมานะคะถ้างั้นก็ขออนุญาตนำเรียนพูดคุยกับท่านผอ.โรงเรียนที่เป็น โรงเรียนต้นแบบ Active Learning นะคะที่เป็นผู้แทนของแต่ละอำเภอก่อนนะคะขออนุญาตนำเรียนจาก อำเภอเหนือคลองนะคะอำเภอเหนือคลอง ท่านผอ.พรทิพย์สัชดีเดชโรงเรียนราชประชานุเคราะห์2นะคะ ว่าท่านผอ.เนี่ย มีแนวทางการบริหารจัดการเพื่อให้การจัดการเรียนการสอนหรือว่าการจัดการเรียนรู้เชิงรุกสู่ฐานสู่ การจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะเนี่ยด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเนี่ยอย่างไรบ้างขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ
ฮัลโหลค่ะ เรียนท่านคณะผู้บริหารเขตพื้นที่นะคะคณะศึกษานิเทศ แล้วก็คณะครูผู้บริหารตลอดจนท่านพิธีกรแล้วก็ผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่านนะคะค่ะดิฉันพรทิพย์ศาสนีเดชนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์2รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย <laughs> นะคะได้นำเสนอเป็นคนแรกนะคะค่ะสำหรับคำถามนะคะที่ท่านพิธีกรถามว่าแนวทางในการพัฒนาครูเพื่อการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะนะคะของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์2นะคะซึ่งเราก็ได้รับการคัดเลือกเป็น1ตำบล1โรงเรียนต้นแบบ Active Learning ในครั้งนี้นะคะ ก็อันดับแรกก็ขอขอบคุณก่อนนะคะขอบคุณทางเขตพื้นที่นะคะที่ได้มีโครงการดีๆนะคะเพราะโครงการนี้ทุกท่านก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า เพื่อครูทุกคนนะคะเพื่อครูแล้วก็เกิดผลลัพธ์สู่ตัวเด็กได้จริงๆได้ 100% เลยนะคะซึ่ง ทางเรียนราชประชานุเคราะห์2นะคะผู้บริหารคณะครูบุคลากรทุกคนก็มีความยินดีที่จะร่วมกิจกรรมนี้นะคะ นะคะ สำหรับขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์2นะคะได้ดำเนินการนะคะเดี๋ยวก็ขอนำเสนอเป็น9ขั้นนะคะ9ขั้นตอนซึ่งอาจจะ แตกต่าง หรือว่าเหมือนกับ พี่ๆน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะคะว่า9ขั้นของราชประชานุเคราะห์2เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะให้เวลากี่นาทีคะท่านพิธีกร
5 นาทีค่ะถ้ายิ่งสวยนี่จะเพิ่มให้อีก3
5 นาทีนะคะ โอเคค่ะได้นะคะจะพยายามไม่ให้เกินนั้น
โอเคค่ะ
<laughs> นะคะ นะคะเริ่มเลยนะคะ ราชประชานุเคราะห์2เนี่ยเมื่อเราได้รับการคัดเลือกเข้าสู่โครงการนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลอยู่แล้วนะคะ เราก็ ไปดูงานที่โรงเรียนบ้านชุมชนบ้านเขากลมนะคะที่ท่านผอ.จิรพลนะคะเป็นผู้อำนวยการอยู่นะคะวันนั้นก็ไปดูงานก็ได้ความรู้อะไรมาเยอะมากนะคะเห็นที่ชุมชนบ้านเขากลมทำนะคะ ทั้งบรรยากาศนะคะวันนั้นทั้งการกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะซึ่งผอ.ก็ไปกับฝ่ายวิชาการนะคะวันนั้นนะคะรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ 25 พฤษภาคมนะคะ ค่ะ พอกลับมาจากโรงเรียนชุมชนบ้านเขากลมนะคะผอ.ในฐานะผู้นำทางวิชาการนะคะ ก็มาประชุมนะคะประชุมขยายผลให้กับคุณครูที่โรงเรียนทุกคนนะคะเราเข้าร่วมโครงการทุกคนนะคะที่ราช2นะคะ เมื่อประชุมแล้วก็วางแผนนะคะผอ.ก็มาขยายผลว่าที่ชุมชนบ้านเขากลมเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะที่ได้รับความรู้จากท่านศึกษานิเทศนะคะที่ถ่ายทอดมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ทำคำสั่งค่ะจัดทำคำสั่งนะคะ คณะกรรมการพัฒนาการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning ด้วยการนิเทศชั้นเรียนแบบ Open Class นะคะ ผ่านกระบวนการ LSPLC เพื่อพัฒนาสมรรถนะและก็ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนด้วยนะคะเพราะว่านอกจากว่า สมรรถนะที่เราต้องพัฒนาแล้วเนี่ย เรายังมีความหวังว่า โครงการนี้นะคะจะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนด้วยนะคะ ก็ออกคำสั่งมาเรียบร้อยนะคะมีฝ่ายอำนวยการฝ่ายนิเทศฝ่ายอะไรต่างๆครบนะคะค่ะ ขั้นตอนที่4นะคะเมื่อมีคำสั่งแล้วปฏิทินก็ต้องมีนะคะปฏิทินที่ทางคณะเนี่ยจะเข้าไป ดูนะคะที่เราจะ Open Class นะคะจัดปฏิทินแล้วก็ จัดกลุ่มนะคะจัดปฏิทินแล้วก็จัดกลุ่ม PLC ด้วยนะคะ ทุกคนจะมีกลุ่มจะมีเป็น model teacher เป็น buddy teacher นะคะทุกคนก็จะมีกลุ่ม ซึ่งก็จะเปิดโอกาสให้คุณครูเนี่ยได้จับกันเองนะคะนะตามความสมัครใจอาจจะด้วยเป็นวิชาเอกหรือว่า ความสนใจนะคะในหัวข้อนะคะ ขั้นตอนที่5นะคะมาถึงขั้นตอนที่5แล้วตอนนี้ก็ดำเนินการนิเทศตามปฏิทินซึ่งจะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะทำไมต้องรีบทำนะคะเพราะตอนนั้น มิถุนายนเนี่ยเราคิดว่าเราจะทำกิจกรรมนี้ให้ครบเลยนะคะเพราะว่ากรกฎาเนี่ยเรามีกิจกรรมที่สำคัญก็คือกิจกรรมกีฬาสีใช่ไหมคะทุกโรงเนี่ยจะมีกิจกรรมกีฬาสีกันนะคะช่วงนั้นก็ถ้าเกิดว่าไปทำช่วงกรกฎานี่น่าจะไม่ทันนะคะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยจิตใจก็ไม่อยู่ที่การเรียนการสอนด้วยนะคะช่วงนั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะเป็นขั้นตอนที่6นี่ก็สำคัญเหมือนกันเราก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมนะคะจากการประชุมออนไลน์จากท่านคณะศึกษานิเทศนะคะจากเขตพื้นที่ที่จะมาเติมเต็มในการดำเนินการของเรานะคะนะ แล้วก็ขั้นตอนที่7นะคะ คณะครูทุกคนก็รับการนิเทศแบบ Open Class นะคะผ่าน LSPLC ที่กลุ่มอำเภอเหนือคลองซึ่ง วันนั้นนะคะก็มีท่านสิทธิพงศ์นะคะท่านสน.ปุญญาท่านสน.กัญญาวีเนี่ย ได้ไป เยี่ยมเยียนให้กำลังใจแล้วก็นิเทศติดตามการจัดกิจกรรมของเราซึ่ง จะมีโรงเรียนที่เข้าร่วมนะวันนั้นนะคะเป็นในอำเภอเหนือคลองเนี่ย8โรงเรียนนะคะ ที่เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลเข้าร่วมนะคะ แล้วก็มีคณะครูวิชาการของแต่ละโรงมาด้วยนะคะวันนั้นนะคะ ก็เราก็ได้รับความรู้มากนะคะวันนั้นคุณครูที่ร่วมกิจกรรมก็มีการสะท้อนผลนะคะพอเข้าไปเยี่ยมชม คุณครู ของเรียนราช2นะคะซึ่งมีอยู่4คนวันนั้นนะคะตัวแทนช่วงชั้นเป็นคุณครูแกนนำก็สอนให้ดูนะคะมีการนำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้นะคะเล่าแผนว่าแผน A เป็นยังไงนะคะลงสู่แผน B แล้วก็ได้นำเสนอแผน C ที่ผ่านกระบวนการแล้วด้วยนะคะวันนั้นนะก็ทุกคนก็ได้ช่วยกันเติมเต็มนะคะก็ดีมากเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะคะ ขั้นตอนที่8นะคะก็ มาถึงวันนี้ก็คือนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันที่6นะโรงเรียนอนุบาลกระบี่นะคะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะซึ่งก็หลังจากวันนี้เราก็จะมีการสรุปผลนะคะสรุปผลแล้วก็รายงานผลมายังเขตพื้นที่นะคะ ซึ่ง9ขั้นนี้นะคะเราก็ จะมี โมเดลนะคะสรุปเป็นโมเดลการดำเนินงานของเรานะคะซึ่งถ้าทุกท่านได้ไปที่ ซุ้มนะคะของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์2ก็จะพบโมเดลของเรานะคะซึ่งเราจะใช้กรอบของ PDCA เนี่ย นะคะเป็นตัวตั้งแล้วก็ทั้ง9ข้อนั้นก็จะแทรกไปใน PDCA นะคะคือ กิจกรรมนี้เนี่ยจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆจะไม่มีวันจบสิ้นนะคะ แล้วก็ในฐานะของ ผู้บริหารนะคะซึ่งเป็นผู้นำทางวิชาการก็คิดว่า จะทำหน้าที่นิเทศติดตามให้โครงการนี้เนี่ย ดำเนินการต่อไปนะคะ ในอีกภาคเรียนหน้าหรือว่าในปีการศึกษาต่อๆไปด้วยนะคะเพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยลงสู่ผู้เรียนอย่างแท้จริงนะคะค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณท่านผอ.พรทิพย์นะคะท่านผอ.โรงเรียนราชประชานุเคราะห์2นะคะก็ราชประชานุเคราะห์2เนี่ยก็9ขั้นตอนนะคะก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการรับรู้นำสู่การปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็ Open Class แล้วก็มี Reflect แล้วก็มีวันนี้นะคะแล้วก็จะมีต่อในภาคเรียนที่2นะคะโรงเรียนราชประชานุเคราะห์2นะคะท่านผอ.พรทิพย์หายตื่นเต้นหรือยังคะ หายแล้วนะคะ วันนี้เรามาครบนะคะพรสุขพรทิพย์และมนทิพย์ครบทีมนะคะวันนี้แล้วก็ท่านผอ.พรทิพย์ไม่ต้องตื่นเต้น FC เสื้อแดงให้กำลังใจอยู่นะคะ FC เสื้อแดงด้านนี้นะคะให้กำลังใจผอ.พรทิพย์นะคะค่ะก็ขอบคุณท่านผอ.พรทิพย์นะคะ